มื้อนี้ยายอุ๋ยสิเอเป้สิพามาเบิ่งควายผู้ใหญ่บ้านซั่นว่า <laughs> มื้อน่ะขาวเอ้ยลูกโอ้ยสีงามแล้วสีกะเหล้าเนาะนี่เนาะ โอ้ยงามหายเนาะสีแหม
ดอกเหล้า
สีดอกเหล้าแหมยายอุ๋ยเอิ้นสีดอกกะเหล้าซั่นเนาะ <laughs> ดูพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านมีชื่อแล้วก็นี่ ยังก็
ขาว
น้องขาว
ขาวลูกสวย
สวยขาวก็สวย
อีหมวย
นี่ตัวม่นๆแม่นหยัง
มนมนอีนางจอย
จอยติเอาคือบ่จอยสวมเสื้อนี่
อีนางจอยล่ะมันกำลังสิอ้วนมันก็ใช้มันซื้อจอยไปซะก่อน
เอาโอ้ย
อันนั้นอีนางน้อยหั่นน่ะ
นางหน่อยโอ้ยนางหน่อยงามนะไข่อันตันดีๆเนาะ
นางน้อยไข่อันตันนางน้อยมีท้อง
โอ้จักเดือนแล้วหั่น
ป้าดไปอีหมวยเกียกขี้ตมแล้วพุ่นน่ะอีหมวยกับลูกพุ่นน่ะ
เอ้ยมาหมวยเอ้ยโอ้ยเกียกขี้ตมติลูก้
โอ ยหมวยอึมเอ้ย
เงินหลายโอ้ยยายอุ๋ยสิเมียบ่เด่นมากสิมาหาเลี้ยงควายกับเป็นผู้น้องผู้ใหญ่บ้านนี่บ่สะบ่เหอน้องชายยายอุ๋ยเป็นผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง โควิดห่วย โควิดมาหาเลี้ยงควายก็นะ ว่าแล้วพาลูกพาเต่ามาเบิ่งควายนี่น้องชายน้องชายลาเพื่อนเว้ยผู้ใหญ่บ้านนี่นี่ผู้ใหญ่บ้าน ลูกสะใภ้ก็มานำผุนใส่เสื้อสีขาวอันนี้ลูกชายโอ้ยหล่อหันหน้ามาหล่อมาสิอาม ลูกชายลา
รับโทรศัพท์มาดิ
อุ้ยน่ารักจังเลยลูกอุ้ยน้องอะไรลูก อุ้ยสีงามเลยสีเหล้าแหม งามหลายกล้วยตัวนี้ ขายาวจนเทินพี่เพ่นงามหลายเนาะ
มาดิ
หมวยมาลูกมา หมวยก็อึมสันโอ้ยผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่บ้านตั้งชื่อให้หมวยก็อึมโพดหลายลูกเอา ไป หมป้าดโถงามอีหลีหรอป้าดโถ สูงยาวเขาดี อาบน้ำลูกอาบน้ำร้อนลูกร้อนอุ้ยควายลอยน้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อู้เย็นดีลูกเย็นดีเอาลุย แต่สวัสดีเนาะ
เอาอีขาวไอ้อีขาวไปกวนเขาแล้วอ่ะ
เอาลูกเอาโอ้ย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 
ขาว
ขาลูก คุยว่าภาษาอังกฤษสันผู้ใหญ่บ้านว่า stop stop อีหลีเว้ย คุยสมัยใหม่ คุยอยู่โควิดบอก stop กับ stop เนาะเงินหลายบาทนี่มาลูกมาค่อยขึ้นมาลูกค่อยขึ้นมาโอ้ยนอนนอนนอโอ้ยมึงดูคุยผู้ใหญ่บ้านมีแต่โอ้ยตุมูติมีอยู่อ้วนเนาะ
เอาทายไว้ด้วยครับบาดนี้
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนถือกล่องนะพี่น้อง เด้อบัดนี้กล้วยกัน
กินมะม่วง
หมวยสิกินบักม่วงได้อลูกอีหล่าอีหล่าเอาขาวลูกอีหล่าอีหล่าเอาเม็ดมันออกเด้อลูกนะเอาอุ้ยเอาอีหล่าอุ้ยกินบักม่วงล่ะพี่น้อยเอาตกใส่ดินพร้อมบัดนี้อีหล่าคายเม็ดมันออกเด้อลูกเด้อหวานแล้ว
ขาวขาวขาว
คุณน่ะเบิ่งกล้วยกินบักม่วง อีหล่าบ่อยากกินมันตกใส่อันนี้ตัวหั่นลูก ตกใส่ดินไหม ยี่ห้อนี้เอาบ่เนี่ย ยี่ห้อปานรถโตโยต้า
โอ้ยแกะเปลือกให้พร้อมเนาะยายอุ๋ยเอเล่เอเป้
เอาลูกเอา เอเป้
แกะบักม่วงให้ควายกินเว
เอาลูกเอาเอากินลูก้แซ่บนี่แหละโอ้ยมันก็
ยบัดนี้
เนี่ย
ตกใส่ขี้ดินละเนาะสวยเอ้ย
สวยจริง
มันก็ตกใส่ขี้ดินละลูกเอ้ย เอ้ยนั่นน่ะงานเห็นว่ามันก็อุ้ยเนาะอีหลากินยาซะลูกอีหลากินยาซะ ป้าดขางามหลายพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนบ่
ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนม่วงฮ้อน
เขากินบ่เขาบ่กินดอกมันฮ้อนอีหลีพี่
มันฮ้อน
เบิ่งมันคนมันคนป้อนละคนละคนเนาะ
เพ่น เอาอีหลีเตี๋ย
สวยเอา โอ้ยขาวเอาลูก
บักม่วงโอ้
อี
ยำฮอดมือคนบัดนี้
ยกล้วยกินบักม่วงพี่น้องจ้าเจ้าเคยเห็นบ่กล้วยกินบักม่วงพี่น้องเอ้ย
บ่เบให้ยายอุ๋ยให้ยายอุ๋ยอันเอเป้แกให้คุณขาวกิน
ไอ้ขาวเอ้ยอีหลาป้าดปากเหลืองเออเฮ้อกินบักม่วงบัดนี้ว้า
ขาวนี่ลูกขาวมานี่ยายอุ๋ยเอเป้มาป้อนบักม่วง
ย
กินผลไม้ลูก
ยายอุ๋ยเอเปกินผลไม้นะลูกนะ
มาเร็ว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 มา
ยายอุ๋ยมาป้อนผลไม้เอาลูกเอา
จะฝ่าว่างจะฝ่าว่างให้
อีหลาเอาลูกเอา
มันกินก่อน
โอ้
อย่าฝ่าว่างอย่าฝ่าว่าง
ยโอ้ยดูดสวบโอ้ยแสบหลายนะลูกหวานจ่วยจ่วยมันห่อน
อย่าฝ่าว่าง บ่ฮ้อนก็กิน
ป้าดมันห่อนนะลูกเนาะห่อนหลายเนาะสวยเนาะ โอ้ย โอ้ยเอาหนูเอาบ่กินมันห่อนหลาย
มันฮ้อน
มาเบิ่งคนเนี่ยเว้ย
มันห่อนอีหลีโอด
มันฮ้อนเลยอากาศฮ้อนหลาย
พี่น้องเอ้ยนั่นมาเมืองไทยอย่ามาเด้อช่วงเดือนเมษาพฤษภาห่อนหลายห่อนจนแสบออกห่อนเนาะพี่เพชรเนาะ
ฮ้อนหลายเนาะ จ้า ฮ้อนหลายหลายฮ้อนหลาย
ห่อนละ ห่อนอีหลีอีหลอ
เอายายอุ๋ยจับได้เด้
ความงาม
เขาจับได้เด้ ขาวนี่ลูก ขาวมานี่ ขาว
มันห่อนเลยอด เอามาลูกมา
เอาท้ายไว้แล้วเสียอาบ
เอาล้างขาปากมันลูกเนาะเออนั่น โอ้ยมีแห้งเด้
ขาว
โอ้ขาวลูกขาวขาว มีแห้งบ่ลูกมีแห้งบ่มีกายอย่างบ่ ผู้ใหญ่บ้านว่ามีกายอย่างสั่น โอ้ยมีแห้งเด้
ยายอุ๋ยเอเตไม่ใช่ยังเนี่ย
ยายอุ๋ยเอเปมาอาบน้ำให้ควาย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำให้ควายกับยายอุ๋ย นั่งขาวนี่ผู้งามผู้งามเบิ่งขาดูพี่น้อง ป้าดน่ะเล็บก็งามงามงามอีหลีอีหลอ
มันฮ้อนแล้วอีเนาะ
โอ้ย
เบิ่งขาดูงามงามพูดเป็นนางแบบนางแบบอินเตอร์พุ่นนี่เนี่ย้
พูดนะพูดนะพูด เอ ยผู้งามหลายเลยขาว
โอ้ยงามหลาย มึงดูลูกป้าดอีหลามีแห้งบ่ลูก มีแห้งนะลูกเนาะ
เอาดมจังน้อยดมจังน้อย
โอ้ดมดมลูกดมเออดมลูกเอา
เออเอาดม
โอ้ยเอา
ล้างหน้าล้างตาให้เขานะ
ล้างหน้าได้ลูกล้างตาเอาเดี๋ยวนะ
มันเข้าหัวน่ะ
เขาหูเลย
ดีว่ารอดหูว่าเขาดอก
เอาลูกเอาโอ้ยไม่แห้งเป็นตะนายนะลูกนะ โอ้ยไม่แห้งเลยเอาตัวทางนั้นไหมอาบทางนั้นไหมขางเดียวมันจะบ่
นะ เดี๋ยวมานี่ลูกเดี๋ยวมา
เอาลูกเอาขาวเอา
เดี๋ยวมา
เอ๊ะมาทางนี้ลูกมาทางนี้
<laughs>
สวยมากเลย
เดี๋ยวเขาจะเตะเอง
เอาลูกเอาโอ้ย อาบน้ำให้ผู้ใหญ่บ้านพร้อมเด้อนี่เด้อ
ไปอีกลูกลูกตา
ผู้ใหญ่บ้านแล้วประหยัดน้ำ ลูกอ่ะโอ้ยอีหลามีแห้งบ่ลูกโอ้ย มีแห้งหลายนะลูกเนาะ โอ้ยโอ้ยผู้งามหลายบัดนี้งามกว่าเก่ารถอยู่หั่นน่ะ คือสิมีแห้งเนาะ เขามักบ่เนี่ย
มักตัวเขามักเงินก็อาบ
เย็นช่วยๆบ่ลูก เอาไปกินยาซะ
เดี๋ยวไปเอาอีช่วยมานาก่อนช่วยก่อนเนี่ย
สีดนาเจ เอาลูกเอา สีดนาก้อนสั่นผู้ใหญ่บ้านว่า
นับเข้ามาใกล้เขาบ่ตีช่วยกินดอก
professional โอ้ตายยายอุ้ยเลยสิเป็นลม ตกกันแท่หน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยครั้งแรกในชีวิตอาบน้ำให้ควายบัด เขาล่างเขาออก
ว่ามันเป็นตัง
แก่มันแก่
เป็นตะยุ
สวยลูกอ่ะ โอ้ยสวยงามหลายป้าดสีกันเล่าแม่
มันมือขาวตัว
ป้าดงามหลาย อีนี่เอ้ยเราเป็นตาฮัก ดีจ้าพี่น้องปองปายสุขสุขคน มื้อนี้อุ้ยพามาเบิ่งควายเนาะ เอองามหลายกินหญ้าดีดีค่ะอันต้นอันตันควายน้องชาย เพิ่นซื้อมาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะมาเลี้ยงอนุรักษ์ควายไทยเรา กินหญ้าดีดีพี่น้องจ้ามีตัวงาม สูงยาวเข่าดี